สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีกสองช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งสามลิงก์นี้ครับก็สำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับซามูเอล ลัคเฮิร์ตครับได้มีการทำสกู๊ปเกี่ยวกับตลาดในช่วงหลังจากจบซีซั่นก็คือตลาดซัมเมอร์นั่นเองนะครับโดยที่ทางซามูเอล ลัคเฮิร์ตเนี่ยมองว่าทางสโมสรแมนยูภายใต้การนำทัพของกลุ่มบริหารชุดใหม่ก็คือจาก Ineos Sport เนี่ยนะครับโดยที่มีเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เราขอโฟกัสในเรื่องของผู้เล่นแล้วกันนะครับคืออาจจะมีผู้เล่นโดนขายออกจากทีมในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้มากสุดเป็นประวัติการถึง ยี่สิบเอ็ด คนด้วยกันนะครับการขายก็ต้องบอกว่ามันเป็นส่วนสำคัญนะในการทำทีมเหมือนกันนะครับส่วนหนึ่งก็คือการเปลี่ยนถ่ายแหละเอานักเตะที่ไม่ตอบโจทย์ออกจากทีมแล้วก็นักเตะรายใหม่เข้ามาอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดแมนยูต้องการซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาที่เป็นโปรเจกต์สำคัญก็คือการซื้อนักเตะนะแต่การขายก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับถ้าไม่ขายเรื่องของเม็ดเงินก็ใช้ไม่คล่องนะครับกฎการเงินก็ตามจี้กันต่อไปเพราะฉะนั้นจำเป็นที่แมนยูหรือเซอร์จิมเนี่ยจะต้องมีการผ่องถ่ายหรือขายนักเตะบางรายออกจากทีมไปซึ่งก็น่าจะออกมาเป็นจำนวนนักเตะประมาณ ยี่สิบเอ็ด คนที่ลัคเฮิร์ตบอกมานะครับโดยที่มีใครบ้างเรามาดูกันรายแรกครับก็เป็นทอมฮีตันครับรายนี้ก็น่าจะไปอยู่แล้วนะครับมีโอกาสไปค่อนข้างสูงเพราะว่าอายุเริ่มมากแล้วนะฮะก็มีโอกาสแยกทางกับแมนยูสูงมากๆนะครับอาจจะไม่ได้แบบมีส่วนเรื่องของการได้รับเม็ดเงินสูงสักเท่าไหร่หรืออะไรก็ตามแต่แต่ก็ถือว่าเล็กๆน้อยๆเนี่ยเอาหมดนะครับเรื่องของการปล่อยมันก็เป็นการประหยัดเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือจัดการเรื่องของรายจ่ายได้ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วต่อมาก็คืออารอนบิซาก้าที่สัญญาเนี่ยก็ตอนนี้ยังไม่สามารถ confirm ได้ว่าวันบิซาก้าจะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสย้ายทีมแล้วต่อมาครับเป็นราเฟลวารานนะครับที่อายุก็สามสิบแล้วนะฮะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวก็มักจะมีเรื่องของความฟิตนะครับที่ไม่สามารถลงสนามแบบต่อเนื่องได้ค่าเหนื่อยก็สูงด้วยนะครับสัญญาก็กำลังที่จะหมดนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสย้ายผมจะสรุปรวบรัดเกี่ยวกับข้อมูลแล้วกันที่มีการอธิบายมาเพราะว่าข้อมูลของนักเตะแต่ละคนเนี่ยเรา มีการพูดคุยกันไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเหตุผลที่นักเตะเหล่านั้นนักเตะแมนยูแต่ละคนมีโอกาสย้ายจากทีมเพราะว่าอะไรมีการอธิบายไปหลายคลิปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะสรุปรวบรัดแล้วก็สรุปง่ายๆให้ทุกคนได้รับฟังกันแล้วกันว่ามีใครบ้างต่อมาครับก็คือเดนเลิฟนะครับก็มีโอกาสแยกทางกับทีมเหมือนกันก็คือเรื่องของผลงานแหละที่ไม่ต่อเนื่องเนาะซึ่งผมเองก็มองว่ามันมีโอกาสนะครับที่เดนเลิฟก็น่าจะไปวารานก็เช่นเดียวกันครับมีโอกาสย้ายทีมได้รันบิทนะครับทอมมิตันก็มีโอกาสสูงอยู่แล้วนะครับจอร์ดี้แวนครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการหมดสัญญาแหละนะฮะก็มีโอกาสไปสูงแล้วก็เฮเลแม็กไวนะครับผมยังมองว่า ห้าสิบห้าสิบ นะแต่ว่าก็มีโอกาสไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในรายของคาเซเมโร่ก็มีโอกาสไปอาจจะเป็นในเรื่องของฟอร์มการเล่นที่ตกลงไปนะครับค่าเหนื่อยเม็ดเงินสูงแล้วก็อายุเริ่มมากแล้วด้วยนะครับก็อาจจะ ห้าสิบห้าสิบ สำหรับส่วนตัวของผมนะฮะแต่ว่า เอ็ม อี เอ็น ซามูเอล ลักเคิร์เนี่ยบอกว่ามีโอกาสไปนะครับแล้วก็ในรายของเอริกเซนก็อยู่ในข่ายของคาเซเมโร่วารานนะครับที่อายุเริ่มมากแล้วแหละนะครับแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายมันนะครับในรายของอาราบัตก็หมดสัญญาการยืมตัวซึ่งแมนยูก็ไม่น่าจะเลือกเซ็นแบบถาวรนะครับก็ปล่อยกลับไปฟิออนะฮะแล้วก็ในรายของแมคโทเมเนรายนี้ผมก็มองว่ามันมีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ เหมือนกันสำหรับแมคโทเมเนเนาะก็อยู่ในข่ายที่อาจจะโดนขายออกจากทีมเหมือนกันมักซิยาลนะครับผมมองว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่มักซิยาลจะย้ายออกจากทีมซึ่งจะหมดสัญญาพอดีนะฮะในช่วงหลังจากจบซีซั่นด้วยนะครับก็มีโอกาสไปสูงแรดฟอร์ดผมยังมองว่า ห้าสิบห้าสิบ นะครับซึ่งใจผมนะถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับแล้วก็แรดฟอร์ดยังคงเป็นอยู่แบบนี้ผมยังมีความโอนเอียงไปว่ามีโอกาสย้ายพอสมควรเลยนะสำหรับแรดฟอร์ดส่วนจะเป็นทีมไหนก็ต้องรอติดตามกันที่ผ่านมาทางแรดฟอร์ดมักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับเปเชนะครับแล้วก็แอนโทนีแอนโทนีถ้าเกิดยังงัดฟอร์มเก่งออกมาไม่ได้โอกาสการย้ายก็สูงเหมือนกันโอมาริฟอร์สันซึ่งผมมองว่าโอมาริฟอร์สันเนี่ยก็เป็นเรื่องของการหมดสัญญาแล้วกันนะฮะสัญญาไม่คืบหน้าอะไรประมาณนั้นอามาเดียโลที่ต้องขายเนี่ยอาจจะมองได้ว่านักเตะมีความต้องการในเรื่องของการย้ายทีมด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเราได้เห็นกันอยู่ว่าไม่ได้แบบมีการเลือกใช้เลยนะครับส่วนนี้ก็คือมุมมองส่วนตัวนะครับแต่ว่า เอ็ม อี เอ็น ก็จัดว่ามีโอกาสการขายอามาเดียโลค่อนข้างสูงนะครับนักเตะที่ปล่อยยืมตัวแล้วก็มีโอกาสขายขาดไปพร้อมๆกันหลังจากจบซีซั่นก็คือฟากุนโดนะครับผมก็มองว่ามีโอกาสสูงสำหรับฟากุนโดแล้วก็ดอนนี่ฟาเดเบกโอกาสย้ายสูงเหมือนกันเมสบี้นะครับก็โอกาสย้ายสูงเจดอนซานโชผมก็ยังมองว่าถึงแม้ว่าเทนฮากจะอยู่หรือว่าไม่อยู่เจดอนซานโชก็มีโอกาสย้ายออกทีมสูงเหมือนกันเมสันกินวูดผมมองว่า ห้าสิบห้าสิบ นะครับต้องรอให้ทางสโมสรพิจารณาใหม่แล้วก็แฟนผีมีการเชียร์ค่อนข้างเยอะอยากให้กินวูดกลับมานะอย่าลืมนะครับและผลงานกับทางเกตาเฟ่ก็ถือว่าร้อนแรงพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นผมมองในข่ายที่ว่า ห้าสิบห้าสิบ และอาจจะมีแนวโน้มว่ามีโอกาสไปต่อกับทีมได้ถ้าเกิดเคลียร์เรื่องของปัญหาลงตัวนะครับหาทางออกได้แบบลงตัวเบรนดอนวิลเลียมครับถือว่ามีโอกาสไปสูงนะครับอ่ะประมาณนี้ ยี่สิบเอ็ด ผู้เล่นนะครับส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับคิดว่านักเตะเหล่านี้มีโอกาสย้ายไหมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้แต่อีกส่วนหนึ่งที่ผม มองนะก็คือขายทั้ง ยี่สิบเอ็ด ผู้เล่นเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องยากครับในเพียงแค่ซัมเมอร์เดียวนะผมยังมองว่าอาจจะขายในช่วงซัมเมอร์ครึ่งหนึ่งไม่เกินครึ่งก็ได้แต่เป็นจำนวนมากแล้วกันนะครับและอีกครึ่งหนึ่งก็อาจจะไปทยอยขายในตลาดรอบต่อๆไปอย่างเช่นตลาดกลางซีซั่นแล้วก็ซัมเมอร์ปีหน้าปีถัดไปของซีซั่นถัดไปนั่นเองนะครับทยอยทยอยขายอะอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับมันก็เป็นเรื่องยากนะที่จะขายครั้งเดียวยี่สิบรายในเพียงแค่ซัมเมอร์เดียวนะครับอืมมันอาจจะแบบมีปัญหาในบางจุดได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของอามัดเยลโลอามัดเยลโลก็ออกมาเปิดเผยว่าลิซันโดรมาร์ติเนสคือนักเตะที่ยากที่สุดในยามเผชิญหน้าดวลกันในระหว่างการฝึกซ้อมนะครับอามัดเยลโลให้สัมภาษณ์ออกมาครับว่าลิชาคือคนที่ยากที่สุดในการดวลกันนะครับเขาแข็งแกร่งมากๆในระหว่างซ้อมสำหรับเขาแล้วเขาซ้อมราวกับว่ากำลังที่จะลงเล่นในสนามในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับเขาไม่เคยผ่อนปรนหรือหละหลวมในระหว่างซ้อมเขาจึงเอาจังอยู่เสมอและมันก็เป็นเรื่องยากในการเผชิญหน้ากับทางลิซันโดรมาร์ติเนสนั่นเองนะครับก็ซ้อมเป็นยังไงเล่นก็เป็นแบบนั้นนะฮะส่วนเรื่องราวต่อมาครับเป็นในเรื่องของฟรีดแมนนะครับที่แมนยูกำลังมีข่าวแบบต่อเนื่องเนาะตอนนี้ก็กระแสร้อนแรงมากมุมมองของทางดีนโจนนะครับมองเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้อย่างไรดีนโจนก็เป็นนักข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะนะครับเขาก็มองว่ามันยืนยันได้นะครับว่าแมนยูกำลังไล่ล่าทาบทามคว้าตัวฟรีดแมนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการการทำงานเบื้องหลังของทางสโมสรนะครับแต่มันก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องติดตามรอดูกันไปส่วนทางเซอร์เล็กฟูสันเนี่ยเห็นด้วยเกี่ยวกับแนวคิดนี้นะครับที่จะดึงฟรีดแมนเนี่ยเข้ามาทำงานให้กับสโมสรหลังจากนี้นะครับจริงๆแนวคิดดังกล่าวเนี่ยป๋ามีการแนะนำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะแนะนำทางสโมสรนะซึ่งพอกลุ่มใหม่เข้ามาทีมงานบริหารชุดใหม่เข้ามาเนี่ยทีมงานชุดใหม่ก็เห็นด้วยแล้วก็มองว่าฟรีดแมนเนี่ยเป็นคนที่เหมาะสมในการเข้ามารับงานภายในสโมสรในยุคใหม่นี้ตั้งแต่ซีซั่นหน้าเป็นต้นไปก็คือทีมงานชุดใหม่มีความคิดเห็นเดียวกันกับเซอร์เล็กฟูสันนะครับที่มีการแนะนำมาแล้วก็เอาแนวคิดของป๋าเนี่ยมาใช้ต่อนะครับโดยส่วนตัวในมุมมองของทางดีโจนเขามองว่าเขารู้สึกประทับใจนะที่ทีม อินีออสเนี่ยกำลังมองหาสรรหาบุคลากรที่ไม่เพียงแต่ที่จะเป็นบุคลากรชั้นยอดเข้ามาครับแต่บุคลากรเหล่านั้นเนี่ยดึงเข้ามาแล้วมันตรงกับสิ่งที่พวกเขาเนี่ยกำลังสร้างขึ้นและก็ดึงเข้ามาแล้วเหมาะสมกับการนำทีมนะเพื่อป้องกันเกี่ยวกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นในอนาคตนะครับการมองหาบุคลากรไม่ใช่เพียงแต่จะหาแต่คนเก่งเท่านั้นต้องหาคนที่เหมาะสมแล้วก็ทำงานร่วมกันเป็นทีมได้เพื่อช่วยทีมให้อยู่ในทิศทางเดียวกันนะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกครับที่หาคนแบบนั้นได้แต่ทาง ทีม Ineos เนี่ยกำลังพยายามทำงานอย่างหนักเกี่ยวกับให้เรื่องเก่าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะครับมันก็เลยเป็นเรื่องที่น่าประทับใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ยังมีอีกมากมายครับที่น่าจะมีการเข้ามาตามๆกัน ซึ่งที่ผ่านมาเราก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเจลสันวิลค็อกนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังมีการชักชวนหรือทาบทามคนที่เข้ามารับงานเบื้องหลังของทางสโมสรในช่วงฤดูกาลหน้าก็ต้องรอติดตามกันว่าจะเป็นใครหลังจากนี้นะครับที่มีข่าวทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะครับประมาณนี้นะครับนี่คือมุมมองของทางดีนโจนนะส่วนไมเคิลแพลนนะครับเขาก็ให้ข้อมูลออกมานะครับว่าถ้าเกิดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลือกที่จะแยกทางกับเอริกเทนฮากซึ่งทางกราแฮมพอตเตอร์เนี่ยน่าจะเป็นผู้จัดการทีมรายชื่อลำดับต้นๆครับที่จะได้รับบทบาทเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่หรือเป็นตัวเลือกลำดับแรกๆแล้วกันนะครับมีโอกาสนะที่จะเป็นกราแฮมพอตเตอร์นะครับแล้วก็ในรายของโรเบโตเดเซบี้รวมไปถึงโทมัสทุนเคิลเนี่ยก็มีความชื่นชอบมีความสนใจในงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะที่จะเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมนะครับหรือแมนยูเนี่ยกำลังมองหาแล้วก็เล็งไปที่สองคนนี้อยู่นะครับทั้งคู่ก็สนใจเหมือนกันขณะที่ซีดานเนี่ยดูเหมือนว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับถึงแม้ว่าซีดานจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับชองโคสบองก็ตามนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือแมนยูเนี่ยมีความกังวลเกี่ยวกับความฟิตระยะยาวของทาเรลมาลาเซียนะครับที่มีอาการบาดเจ็บหนักไปนานหลายเดือนแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่กลับมาด้วยนะฮะซึ่งก็มีความกังวลในอนาคตว่ากลับมาแล้วจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับจะได้รับโอกาสมีโอกาสลงสนามแบบต่อเนื่องได้ไหมหรือกังวลไปว่าดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะไหวนะครับก็ต้องมีการวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวด้วยนะครับกำลังกังวลอยู่แล้วก็ตำแหน่งที่แมนยูจะเซ็นแนวรับเข้ามานอกจากแบ็กซ้ายตัวสำรองแล้วนะครับที่แมนยูคิดที่จะเซ็นเนี่ยก็ยังมีเซนเตอร์ฝั่งขวานะครับแล้วก็มีแบ็กขวากองกลางตัวกลางรวมไปถึงศูนย์หน้านะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเนี่ยกำลังพิจารณาอยู่นะฮะก็หลายตำแหน่งพอสมควรนะครับนี่คือข้อมูลจากไมเคิลแพลนนะครับนักข่าวของ Manchester World นะครับที่ให้ข้อมูลออกมานะครับข้อมูลสุดท้ายครับก็เป็นเรื่องของราซูดฮอยรุนนะครับฮอยรุนเนี่ยก็มีการตอบแฟนบอลแฟนผีนะครับที่มีการแบบไปขอถ่ายรูปนะครับไปทักทายนั่นแหละนะฮะในตอนที่ฮอยรุนเนี่ยเดินทางมาที่สนามนะครับสนามซ้อมนะฮะซึ่งแฟนบอลเนี่ยก็ถามถามประมาณว่าในเกมนัดหน้าคุณจะกลับมาลงสนามได้หรือเปล่านะครับฮอยรุนก็บอกว่าก็เราจะได้เห็นกันนะก็อาจจะตีความได้ว่ามีโอกาสนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ อะไรประมาณนั้นนะครับยังไม่ชัวร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดเราได้ดูกระแสข่าวที่ เอ็ม เอ เอ็น มีการอัปเดตเกี่ยวกับนักเตะได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็คือฮอยรุนมีโอกาสกลับมานะครับแต่จะได้เป็นตัวจริงเลยไหมก็ต้องเช็คความพร้อมอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนตัวผมผมมองว่าก็มีโอกาสกลับมาแต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะได้เป็นตัวจริงนะมันยังเร็วเกินไปหรืออาจจะตัดชื่อไปก่อนนะครับรอให้แบบพร้อมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนก็ ค่อยกลับมา เพราะว่าถ้าเกิดเร่งใช้งานก็อาจจะมีอาการบาดเจ็บซ้ำกับที่เดิมก็ได้นะครับ ก็เป็นความเคลื่อนไหวของฮอยลุนล่าสุดนะครับที่เจ้าตัวก็ยังมีการตอบเล็กๆน้อยๆนะครับให้เราเนี่ยได้คิดกันว่ามีโอกาสกลับมานะนะครับถ้าเกิดเขาบอกว่าไม่ฟิตก็คือเขาอาจจะบอกว่าต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับแต่นี่ก็คือรอติดตามก็มีโอกาสนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ